สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับรายการสาระน่ารู้เรื่องสถานีเกษตรหลวงอ่างขางค่ะ โดยสถานีเกษตรหลวงอ่างขางนะคะ เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพื่อส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรม ทดแทนการปลูกฝิ่น สถานีวิจัยแห่งแรกของโครงการหลวงอยู่บนเทือกเขาแดนลาว ตำบลแม่งอน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ มีความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,400 เมตร และมียอดดอยสูงถึง 1,928 เมตร พื้นที่รับผิดชอบประมาณ 26.52 ตารางกิโลเมตร หรือ 16,577 ไร่ อากาศดี จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2512 ตามแนวพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ให้ว่าให้เขาช่วยตัวเอง โดยได้เปลี่ยนพื้นที่จากไร่ฝิ่นมาเป็นแปลงเกษตรเมืองหนาว ที่สร้างรายได้ดีกว่าเก่า และไม่ผิดกฎหมายอีกด้วยค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของประวัติความเป็นมาของสถานีเกษตรหลวงอ่างขางค่ะ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรที่หมู่บ้านผักไผ่ อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ และได้เสด็จผ่านบริเวณดอยอ่างขาง ทอดพระเนตรเห็นว่าชาวเขาเผ่ามูเซอร์ ซึ่งในสมัยนั้นยังไว้แกละถักเปียยาว แต่งกายสีดำ สะพายดาบ ได้ทำการปลูกฝิ่นตั้งแต่ยังยากจน ทั้งยังทำลายทรัพยากรป่าไม้ ต้นน้ำลำธารที่เป็นแหล่งสำคัญต่อระบบนิเวศ ซึ่งจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อส่วนอื่นๆของประเทศได้ค่ะ จึงมีพระราชดำริว่าพื้นที่นี้มีภูมิอากาศที่หนาวเย็น มีการปลูกฝิ่นมาก ไม่มีป่าไม้อยู่เลย และสภาพพื้นที่ไม่ได้ลาดชันนัก ประกอบกับพระองค์ทรงทราบว่าชาวเขาได้เงินจากฝิ่นเท่ากับที่ได้จากการปลูกท้อพื้นเมือง และทรงทราบว่าที่สถานีทดลองไม้ผลเมืองหนาวของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้ทดลองวิธีการติดตาตอกิ่งกับทอฝรั่ง จึงทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน 1,500 บาท เพื่อซื้อที่ดินและไร่ในบริเวณดอยอ่างขางส่วนหนึ่ง จัดตั้งโครงการหลวงขึ้นเป็นโครงการส่วนพระองค์ เมื่อพ.ศ. 2512 โดยทรงแต่งตั้งให้หม่อมเจ้าพัศเดชรัชนี เป็นผู้สนองพระบรมราชโองการในตำแหน่งประธานมูลนิธิโครงการหลวง จนถึงพ.ศ. 2560 ใช้เป็นสถานีวิจัยและทดลองปลูกพืชเมืองหนาวชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ ผัก เพื่อเป็นตัวอย่างแก่เกษตรชาวเขาในการนำพืชเหล่านี้มาเพาะปลูกเป็นอาชีพ ซึ่งต่อมาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้พระราชทานนามว่าสถานีเกษตรหลวงอ่างขางอย่างปัจจุบันนั่นเองค่ะ
สถานที่ตั้งและข้อมูลการติดต่อสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง สถานีเกษตรหลวงอ่างขางตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลแม่งอน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50320 เบอร์โทรติดต่อ 053 696 476 สภาพทั่วไปสถานีเกษตรหลวงอ่างขางตั้งอยู่ในเขตบ้านคุ้ม หมู่ที่ 5 ตำบลแม่งอน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,400 เมตร มีพื้นที่ใช้ทำงานการเกษตรประมาณ 1,800 ไร่ มีหมู่บ้านชาวเขาที่สถานีให้การส่งเสริมและพัฒนาอาชีพรวม 6 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านหลวง บ้านคุ้ม บ้านนอแล บ้านปางม้า บ้านป่าคา และบ้านขอบด้ง ซึ่งประกอบไปด้วยประชากร 4 เผ่าได้แก่ ไทใหญ่ มูเซอดำ ปะหล่อง และจีนฮ้อ อุณหภูมิเฉลี่ยตลอดปีประมาณ 17.7 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 32 องศาเซลเซียส ในเดือนเมษายน และอุณหภูมิต่ำสุด -3 องศาเซลเซียส ในเดือนมกราคม ปริมาณน้ำฝนมีเฉลี่ยประมาณ 2,075 มิลลิเมตรต่อปี
ภูมิประเทศ ดอยอ่างขางตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติดอยผาห่มปก ตำบลแม่งอน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ตั้งอยู่บนทิวเขาแดนลาว ติดกับชายแดนของสหภาพเมียนมา อยู่ห่างจากตัวจังหวัดเชียงใหม่ประมาณ 170 กิโลเมตรทางทิศเหนือ ดอยอ่างขางเป็นที่ตั้งของสถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขาง บริเวณดอยอ่างขางนั้นจะมีลักษณะเป็นแอ่งรูปรี คล้ายกระทะ ประกอบด้วยเขาหินปูนและเขาหินทราย ซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,400 เมตร และมียอดดอยสูงถึง 1,928 เมตร ภูมิอากาศ บริเวณสถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขาง มีอากาศหนาวเย็นยาวนาน และมีอุณหภูมิต่ำมากในช่วงฤดูหนาว สภาพอากาศจะเย็นสบายตลอดทั้งปี อุณหภูมิเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 16.9 องศาเซลเซียส โดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคม อากาศเย็นจนน้ำค้างกลายเป็นน้ำแข็ง และภูมิอากาศในปี พ.ศ. 2554 วัดได้อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดอยู่ที่ 13.7 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 22.0 องศาเซลเซียส หมู่บ้าน สถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขางมีอยู่ด้วยกัน 9 หมู่บ้านที่ได้รับการส่งเสริมและการพัฒนาอาชีพ จะแบ่งเป็น 2 ประเภทคือ หมู่บ้านส่งเสริมหลักและหมู่บ้านส่งเสริมรอง หมู่บ้านส่งเสริมหลักจะมีอยู่ด้วยกัน 5 หมู่บ้าน ได้แก่ 1. บ้านขอบด้ง จะมีชาวเขาเผ่ามูเซออาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งมูเซอดำและมูเซอแดง หมู่บ้านแห่งนี้ได้รับการส่งเสริมจากโครงการหลวงในด้านเกษตรกรรมและด้านหัตถกรรมพื้นเมือง เช่น อาบูแค ซึ่งเป็นกำไลถักด้วยหญ้าไข่เหา มีสีสันและลวดลายในแบบของมูเซอ 2 คือ บ้านนอแล จะมีชาวปะลอง ซึ่งเป็นชนเผ่าดั้งเดิมของพม่า มีผลิตภัณฑ์หัตถกรรมของกลุ่มแม่บ้าน และมีการทำไร่สตรอเบอรี่แบบขั้นบันได 3. บ้านหลวง จะมีกลุ่มคนชาวจีนยูนานที่อพยพมาจากประเทศจีนในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก เช่น การปลูกผักผลไม้ ได้แก่ ลูกพลัม ลูกท้อ สาลี่ เป็นต้น 4 คือบ้านคุ้ม จะตั้งอยู่ใกล้กับสถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขาง เป็นชุมชนเล็กๆ ประกอบด้วยผู้อยู่อาศัยหลายเชื้อชาติ ได้แก่ ชาวไทยใหญ่ ชาวพม่า และจีนฮ้อ สุดท้ายก็คือบ้านปางม้า เป็นหมู่บ้านที่คนม้าล่ออาศัยอยู่ด้วยกัน เนื่องจากชาวบ้านที่นี่จะประกอบอาชีพปลูกผัก และสถานที่ปลูกจะอยู่บนภูเขาสูง จึงใช้สัตว์ทั้งสองชนิดเป็นพาหนะในการเดินทางและการขนส่งสินค้า ประเภทที่สองก็คือหมู่บ้านส่งเสริมรอง จะมีอยู่ด้วยกัน 4 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านผาแดง บ้านถังงอบ บ้านสินชัย และบ้านป่าคา ประชากรที่อาศัยอยู่บริเวณสถานีเกษตรหลวงดอยอ่างขางจะมีอยู่ด้วยกัน 4 กลุ่ม คือ 1. กลุ่มไทยใหญ่ 2. กลุ่มมูเซอดำ 3. กลุ่มปะหล่อง และ 4 คือกลุ่มจีนยูนนาน
การดำเนินงานของสถานี งานศึกษาวิจัย สถานีเกษตรหลวงอ่างขางตั้งอยู่ในพื้นที่ที่มีอากาศเย็นตลอดปี ดังนั้นจึงเป็นสถานีหลักในการศึกษาวิจัยผลไม้เขตหนาวของโครงการหลวง นับเป็นสถานีวิจัยผลไม้เมืองหนาวที่สำคัญที่สุดของประเทศไทย ที่ได้ดำเนินการศึกษาวิจัยและขยายพืชพันธุ์ชนิดต่างๆ ได้แก่ งานรวบรวมและศึกษาพันธุ์ไม้เขตหนาวชนิดต่างๆ เช่น พีช สาลี่ พลับ พลัม บ๊วย กีวีฟรุต และสตรอเบอรี่ งานศึกษาพันธุ์ไม้โตเร็วชนิดต่างๆ และไผ่ต่างๆ สำหรับใช้ปลูกทดแทนป่าที่ถูกทำลาย เช่น ไม้โตเร็ว กระถินดอย เมเปิ้ลหอม จันหอม พาวโลเนีย และไผ่หวานอ่างขาง และไผ่หยกนั่นเองค่ะ งานศึกษาและทดสอบพันธุ์ไม้ตัดดอกออกบางชนิด เช่น กุหลาบ ฟรีเซีย โปรเทีย ไม้หัว และดอกไม้กระถาง งานศึกษารวบรวมพืชพันธุ์สมุนไพร พืชผักเมืองหนาว และผักใหม่ชนิดต่างๆ งานศึกษาพืชชนิดต่างๆ ได้แก่ ข้าวสาลีและลินิน งานเผยแพร่และฝึกอบรม เนื่องจากสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง เป็นแหล่งทางวิชาการปลูกพืชบนที่สูงสำคัญของประเทศ ในแต่ละปีใช้เป็นสถานที่ฝึกอบรมแก่เจ้าหน้าที่และเกษตรกรของมูลนิธิ จำนวนมาก ประกอบกับผู้สนใจจากองค์กรและสถาบันต่างๆ เข้าเยี่ยมชมดูงานเป็นอันมาก มูลนิธิโครงการหลวงจึงได้จัดสร้างอาคาร ฝึกอบรมการเกษตรที่สูงที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อฝึกอบรมและเผยแพร่งานของโครงการหลวงในด้านต่างๆ ให้แก่เกษตรกรและเจ้าหน้าที่ของโครงการหลวง ส่วนราชการ ผู้สนใจ และแก่ประเทศเพื่อนบ้าน โดยได้เปิดอย่างเป็นทางการในวันที่ 1 ธันวาคม 2540
งานพัฒนาและส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกร เป็นการดำเนินงานส่งเสริมและพัฒนาอาชีพแก่เกษตรกรชาวเขาบริเวณรอบๆสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ซึ่งเป็นชาวเขาเผ่าต่างๆ รวม 4 เผ่า ได้แก่ เผ่าปะหล่อง เผ่ามูเซอ เผ่าไทใหญ่ และเผ่าจีนฮ้อ โดยมีส่วนราชการต่างๆ ร่วมดำเนินงานในรูปแบบคณะทำงาน ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงอ่างขาง กิจกรรมที่สำคัญได้แก่ การพัฒนาแหล่งน้ำ การวางแผนการใช้ที่ดิน การส่งเสริมการปลูกไม้ผล ไม้ตัดดอก พืชผัก ชาจีน การผลิตสตรอเบอรี่ การฟื้นฟูระบบนิเวศที่ต้นน้ำ โดยการฟื้นฟูป่าโดยธรรมชาติและการปลูกป่าชาวบ้าน งานส่งเสริมที่นำไปสู่เกษตรกร งานทดสอบและส่งเสริมพืชเครื่องดื่มชา ได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกชา คือชาเขียว ชาอูหลง และชาพันธุ์ลูกผสม งานส่งเสริมผัก มีการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกผักที่แปลงหมายเลข 2000 บ้านนอแล และบ้านขอบด้งหลากหลายชนิดด้วยกัน เช่น ผักกาดหางหงส์ คะน้าใบหยิก กะหล่ำปลีหัวใจ คะน้าฮ่องกง ถั่วหวาน และอื่นๆ งานส่งเสริมดอกไม้ ได้ให้เกษตรกรปลูกดอกไม้หลายชนิดด้วยกัน เช่น กุหลาบตัดดอก เบญจมาศ ยูคาลิปตัส และไม้กระถางสาธิต งานส่งเสริมสตรอเบอรี่ มีการแนะนำให้เกษตรกรบ้านขอบด้งในการเก็บผลผลิตสตรอเบอรี่ที่ถูกต้องเพื่อจำหน่าย และวิธีการป้องกันและกำจัดศัตรูพืชสตรอเบอรี่ รวมถึงการให้ปุ๋ยเป็นต้น งานส่งเสริมไม้ผล ส่งเสริมให้เกษตรกรชาวเขาปลูกบ๊วย พีช สาลี่ พลับ และแนะนำวิธีการเปลี่ยนพันธุ์ ต่อกิ่ง การให้ปุ๋ย และการดูแลรักษา งานส่งเสริมกาแฟ มีการส่งเสริมให้ปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้า รวมถึงการดูแล วิธีการให้ปุ๋ย และการใช้สารเพื่อป้องกันโรคและแมลง งานส่งเสริมพืชไร่ ส่งเสริมเกษตรกรให้ปลูกลินิน และปลูกข้าวบาเล่เพื่อทำดอกไม้แห้ง งานป่าชาวบ้าน ส่งเสริมชาวบ้านชาวเขาเผ่าปะหล่องที่เข้าร่วมโครงการป่าชาวบ้าน ปลูกป่าพวกพันไม้โตเร็วของประเทศไต้หวัน และมีการตัดแต่งกิ่งไม้ที่โตแล้วไปใช้งาน เช่น นำไปทำฟืน
ต่อมาผลผลิตหลัก ได้แก่ พีช พลับ กีวีฟรุต อะโวคาโด สตรอเบอรี่ กาแฟอาราบิก้า ชาจีน ผักอินทรีย์ กุหลาบ คาร่าลิลลี่ และเห็ดพอร์โทเบลโล
การท่องเที่ยวเชิงเกษตร สวนกลางแจ้ง สวนกลางแจ้ง บริเวณสโมสรอ่างขาง มีสวนกลางแจ้งหลายสวนที่ตกแต่งด้วยพันไม้แตกต่างกันตามความเหมาะสมของฤดูกาล ได้แก่ สวน 80 สวนดอยคำ สวนหอม สวนสมเด็จ และสวนกุหลาบอังกฤษ โรงเรือนรวบรวมพันธุ์ผักเมืองหนาว โรงเรือนรวบรวมพันธุ์ผักเมืองหนาว จัดแสดงพันธุ์ผักเมืองหนาวชนิดต่างๆ ที่ปลูกในพื้นที่โครงการหลวง โรงเรือนไม้ดอก เป็นการจัดแสดงไม้ดอกไม้ประดับเมืองหนาวชนิดต่างๆ มากมาย เช่น บิโกเนีย รองเท้านารี พืชกินแมลง มุมน้ำตกใน สวนสวย ซึ่งดอกไม้ในเหล่านี้จะหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันออกดอกตลอดทั้งปี สวนบอนไซ สวนบอนไซ ภายในสวนจะแสดงต้นไม้ประเภทสาลี่ เมเปิ้ล สน ที่ปลูกแบบออนไซ นอกจากนี้ยังมีโดมทรงหกเหลี่ยมจัดแสดงพันธุ์พืช ภูเขาเขตร้อน และดอกกล้วยไม้จิ๋วที่สุด ซึ่งจะออกดอกเดือนมกราคมของทุกปี พระตำหนักเรือน พระตำหนักเรือนที่ประทับแรมและศาลาทรงงานเมื่อพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จ
สวัสดีครับท่านผู้ดูทุกท่าน ไม่ต้องสงสัยว่าผมเป็นใคร เรียกผมว่าเรด และผมจะพาทุกท่านไปชมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ทุกท่านเห็นแล้วจะพูดไม่ออก ตามผมมากันเลยครับ และตอนนี้ผมพาทุกท่านมาชมวิถีชีวิตของชาวเขาหมู่บ้านนอแล ตั้งอยู่บริเวณชายแดนไทยพม่า เป็นชาวเขาเผ่าปะหล่อง เชื้อสายพม่า มีภาษาและวัฒนธรรมเป็นของตนเอง นับถือศาสนาพุทธ หากใครที่ชื่นชอบการถ่ายภาพชาวเขา รับรองครับว่าไม่ผิดหวัง เรามาถึงสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมสถานที่ต่อไปแล้วนะครับ ทุกท่านไม่ต้องตกใจเรื่องชุดผมครับ เรามาที่ใหม่เราก็ต้องเปลี่ยนชุดใหม่ครับ สำหรับตรงนี้ก็คือหมู่บ้านขอบด้งนะครับผม สำหรับหมู่บ้านขอบด้งนะครับ ทุกท่านจะได้ชมวิถีชีวิตของชาวเขาเผ่ามูเซอร์ดำและมูเซอร์แดงนะครับ ซึ่งนับถือผี มีวัฒนธรรมและความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย หน้าหมู่บ้านจะมีการจำลองบ้านและวิถีชีวิตของชาวมูเซอร์นะครับผม สำหรับท่านไหนที่สงสัยว่าชาวมูเซอร์ดำเป็นยังไงและชาวมูเซอร์แดงเป็นยังไง นี่ครับคือมูเซอร์ดำและนี่คือมูเซอร์แดง และถ้าถามผมนะครับ ผมชอบดำหรือแดง ผมตอบแดงครับ และมาถึงที่สุดท้ายของเรานะครับ ดูจากการแต่งตัวของผมแล้ว แน่นอนครับ เราจะไปท่องยุทธภพกัน และที่นี่ก็คือหมู่บ้านหลวง สำหรับที่นี่เราจะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวจีนยูนาน ที่อพยพมาจากประเทศจีนในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ซึ่งการแต่งกายของชาวจีนยูนานก็จะมีลักษณะดังนี้ครับ แมงป่อง และสำหรับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมกับเรดก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ